สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mikihome คลิปในวันนี้นะคะ ก็กลับมาแล้วนะ หลังจากที่ไม่ได้เจอเพื่อนๆเนี่ยนานมากแล้วแบบว่าคิดถึงช่องมากนะคะ วันนี้เนี่ยก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะ กลับมาแล้วค่ะเพื่อนๆพร้อมกับเจ้าเบบีน้อยนะคะ วันนี้เนี่ยเราถือโอกาสนะคะ จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมต้นหญ้าไทเปค่ะ ที่เราเนี่ยปลูกไปแล้วประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตนะคะว่าหญ้าทั้งหมดรอบๆบ้านของเราเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงนะคะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณข้างบ้านที่เราปลูกหญ้าไทเปไว้ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูคลิปได้นะคะ ที่เราเนี่ยเริ่มปลูกตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันครบหนึ่งปีกว่าๆแล้ว เอ่อตรงนี้เนี่ยตอนที่ปลูกอ่ะมันจะเป็นแบบทรายขี้เป็ดเพื่อนๆ แล้วเราก็เอาก้อนหญ้าเนี่ยมาวางไว้นะคะ การปลูกหญ้าไทเปนะคะเพื่อนๆเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆนะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆเราไม่ต้องตัดหญ้าเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือช่วงแรกๆอ่ะมันจะเปลืองน้ำมาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบอยากจะเริ่มปลูกหญ้าไทเปอะค่ะ ก็แนะนำให้ปลูกหน้าฝนนะคะ ก็คือเป็นช่วงเนี้ยดีมากๆเลย เพราะว่าหญ้าของเราอ่ะมันก็จะติดไวแล้วก็ออกรากไวนะคะ เดี๋ยวเดินมาดูพร้อมๆกันค่ะเพื่อนๆ นี่ บริเวณนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือว่าน้องอ่ะเขียวเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มันจะมีโซนที่แบบว่าเอ่อหญ้ามันซ้อนทับกัน ตรงนั้นน่ะก็คือจะแบบหนาแน่นมาก จากเดิมเมื่อก่อนอ่ะ เวลาที่เราแบบเดินไปแบบเนี้ยใช่ป่ะ มันก็จะเป็นแบบรอยรองเท้าอ่ะ เพราะว่าพื้นยังนิ่มอยู่จากทรายขี้เป็ดเนาะ แต่ตอนนี้คือแน่นสุดๆนะคะ เออมันจะมีบริเวณที่แบบเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ร่องน้ำฝนน่ะ ที่แบบฝนมันตกมาจากหลังคาแล้วมันจะลงตรงเนี้ย เป็นแบบประจำอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยมีหญ้าขึ้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ตรงเนี้ยนะ อันเนี้ยคือเราแบบปลูกแบบปล่อยทิ้งปล่อยกว้างเลยนะ ก็คือไม่ได้แบบมาบำรุงอะไรน้องเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้โตไวอ่ะ ก็เขาจะมีพวกปุ๋ยใส่หญ้าเนาะ พวกแบบว่าฮิวมัสอะไรเงี้ยเอามาโรยนะคะ น้องก็จะแบบโตไว บริเวณตรงเนี้ยเวลาที่แบบฝนตกเยอะๆอะ ตรงเนี้ยมันจะมีแบบน้ำเฉอะแฉะนิดหน่อยนะคะ ทำให้หญ้าตรงเนี้ยเราว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบได้รับน้ำเต็มที่อ่ะ น้องก็เลยจะเขียวชอุ่ม แล้วก็มีใบที่สวยกว่าทางด้านนั้นนิดหน่อย ตามมาค่ะ นี่ อันนี้เป็นแบบสวนสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกัน ตอนนี้ก็คือแบบน้องเริ่มออก ผลผลิตแล้วนะคะ นี่ก็มีแบบพวกพริกอะไรต่างๆกระพงกะเพรา เออ มีพริกอันนี้ด้วย ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ นี่ อันนี้เป็นสี เดี๋ยวมันจะกลายเป็นสีแดง ตอนนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่ ที่เขาบอกว่าเผ็ดๆนะคะ จากโซนนี้นะคะ ไปจนถึงโซนนู้นนะคะ มันจะเป็นบริเวณทิศใต้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะได้แดดแบบเอ่อเยอะนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นแสงแบบค่อนข้างดีตลอดนะคะ เพื่อนๆทำให้เราว่าหญ้าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบงามอะงามกว่าโซนอื่นๆเลยนะคะ คือมันจะไม่มีช่องว่างของพื้นพื้นที่ดินเลยค่ะหญ้ามันจะแบบสานตัวประสานกันดีมากๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ มันจะมีอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะต้องระวังก็คือพวกสิ่งกีดขวาง เวลาที่มันมาวางบนหญ้าอย่างเงี้ย อย่างสายยางอ่ะ พอวางไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะเป็นร่องนะคะ มันก็ทำให้หญ้าตรงนั้นอ่ะ เออเป็นรอยแล้วก็ ตายไปนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องแบบขยับมั่ง หรือว่าถ้าบางมุมที่เราแบบวางกระถางต้นไม้ลงไปอ่ะ หรือวางอะไรทับลงไปอ่ะ หญ้านั้นอ่ะ มันก็จะตายนะคะ เป็นแบบเหลืองๆแล้วก็เน่าแล้วก็กลายเป็นดินไปในที่สุดนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆแบบต้องการให้มันแผ่สวยอะก็ต้องเอาแบบพวกสิ่งกีดขวางออกอย่าไปทับหญ้านะคะ นี่แถบนี้ก็จะเป็นผักเคลนะคะ เขาบอกว่าเป็นผักที่มีประโยชน์มาก เราก็เลยปลูกน้องไว้นะคะ เป็นแบบปลูกในน้ำเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มเติบโตแล้วนะ ช่วงนี้ก็คืออากาศดีได้ฝนนะ น้องงามมาก เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นนะคะ มาต่อกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อบริเวณโซนซักล้างนะคะ เพื่อนๆ ฝั่งทิศตะวันตกเลย ตรงนี้คือแดดร้อนแรงมากๆนะ ในช่วงแบบเอ่อบ่ายๆอะไรเงี้ย เราก็เลยเลือกว่าตรงนี้มันควรจะเป็นแบบผักสวนครัวนะคะ คือออกมาจากห้องครัวเนี่ยก็จะเจอบริเวณผักตรงนี้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นโซนฝั่งทิศตะวันตกค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะมีหญ้าอยู่หย่อมหนึ่งนะคะ เล็กๆตรงนี้ บริเวณนี้เนี่ยมันจะได้แสงแดดที่แบบเยอะมากนะในช่วงแบบบ่ายไปจนถึงแบบนู่นเลยอะเกือบเย็นนะคะ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ทำเป็นแบบเอ่อเอาไว้เป็นกระบะปลูกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไว้รอติดตามชมเนาะ ถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณแบบเอ่อฝั่งทิศตะวันตกเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีหลังคาเนี่ยบังนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยหญ้าไทเปก็งามดีนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าสิ่งที่เราชอบก็คือบางครั้งอ่ะมันจะมีจังหวะช่วงที่แบบรถอ่ะไถมาโดนนะคะ ก็น้องยังมีชีวิตอยู่รอดนะ มาสรุปให้ฟังนะคะ กับการปลูกหญ้าไทเปหนึ่งปีกว่าๆของเรานะคะ ข้อดีเลยก็คือเพื่อนๆอ่ะไม่ต้องตัดหญ้าเลยนะ ตลอดหนึ่งปี อันนี้เนี่ยแบบเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะคะ แล้วก็ข้อสองก็คือมันค่อนข้างแบบแน่น แล้วก็เวลาเดินเนี่ยมันสบายเท้านะคะ เวลาที่เรานั่งไปกับพื้นอ่ะมันก็ไม่ทำให้เรารู้สึกคันด้วยนะคะเพื่อนๆ แมวเดินก็คือแบบโอเคนะคะ น้องชอบเราก็แฮปปี้นะคะ ส่วนสิ่งที่อาจจะต้องระวังเลยก็คืออ่ามันจะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบหนอนแมลงตัวเล็กๆอ่ะแอบซ่อนอยู่นะ ซึ่งเราก็อาจจะไม่เห็นในจุดนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบไม่ได้แบบกังวลอะไรก็แนะนำนะคะ ปลูกหญ้าไทเปเลยนะ อ่าสำหรับบางจุดที่มี น้องสัตว์เลี้ยงนะคะ แบบน้องแมวหรือน้องหมาเนี่ยไปฉี่หรืออึอะบริเวณหญ้านั้นอะมันก็จะตายนะคะ เพื่อนๆเป็นหย่อมๆอันเนี้ยก็อาจจะต้องระวังนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือหญ้าไทเปที่ปลูกแล้วไม่ต้องตัดอ่ะอาจจะเปลืองน้ำในช่วงแรกนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาเติบโตมาแบบแผ่กระจายเต็มแล้วอ่ะเพื่อนๆต้องชอบแน่เลยค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย